โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับ Nicharas Trading นะคะ รอบนี้เรามาวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะคะ มี แปด คู่เงินหลักนะคะ ที่อยากจะแนะนำค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ในตัวของทองคำเองนะคะ มองว่าเป็น ย่อ buy นะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นสูง เพราะด้วยปัจจัยภายนอกหลาย ๆ อย่างค่อนข้างที่จะส่งเสริมเหลือเกินเนาะ เพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในกลุ่มก็คือบอกเลยว่าทำกำไรกันแบบโอเคเลยล่ะค่ะ เพราะว่าในกลุ่มเราก็จะมีอบอกรายวันนะคะ ให้เลยนะคะ แนวแนวรับแนวต้านนะคะ แล้วก็มีจุดเข้าจุดออกนะคะ ที่ค่อนข้างที่ชัดเจนนะคะ ต้องบอกว่าความน่าจะเป็นนะคะ ในส่วนนี้เราต้องไปตัดสินใจกันเอาเองเนาะนะคะในตรงนี้ก็คือนะคะจะเป็นการแนะนำแนวแนะนำแนวโน้มทั้งสัปดาห์นะคะ จะมีหลายคู่เงินเลยนะคะ แต่ แปด คู่เงินนี้คือแนะนำเพราะว่ามี volume ค่อนข้างที่เทรดค่อนข้างที่จะชัวร์แต่ต้องบอกว่าทองคำค่อนข้างที่จะน้องค่อนข้างที่จะงอแงนิดนึงค่ะ แต่ตัวอื่นที่คัดมาให้เนี่ยค่ะ spread spread สูงจริง แต่ว่า volume การเทรดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปแนวในแนวทางของเทคนิคของแต่ละท่านนะคะ เพราะ volume มันไม่ค่อยเข้าเยอะเนาะนะคะสำหรับใครที่ไม่มีกลุ่มนะคะ หรืออยากจะเรียนพื้นฐานติดต่อมาได้ที่ ไลน์ เอ็น ซี หนึ่งสี่สอง นะคะ หรือคลิกที่ลิงก์มาได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ในกลุ่มเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราไม่รับฝากเทรดเราไม่รับระดมทุนนะคะ หน้าที่ของเราคือการสอนให้ทุกคนสามารถทำกำไรด้วยตัวของตัวท่านเองนะคะ ฉะนั้นก็คือว่าในส่วนตรงนี้นะคะ ก็มาเรียนรู้ทำกำไรไปพร้อมกันนะคะ กับเรา Nicharas Trading ค่ะ สุดท้ายได้สุดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ใครที่สนใจนะคะ อยากให้เราทำคลิปแนวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ได้ใต้คลิปนะคะ